เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ยโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมาตีบวกดาบเล่มหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งเป็นดาบของผู้เล่นใหม่เลยเนาะนี่เลยครับคาตานะ2เล่มอันนี้เลยมาเย่ อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับ ดาบคู่ แต่จะเป็นดาบคู่ที่เป็นดาบคู่ปลอมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดาบคู่โอเด้งนะทุกคน ดาบคู่โอเด้งก็ทำไว้แล้วเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปดูวัตถุดิบกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าดาบเล่มนี้ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ สำหรับดาบเล่มนี้นะครับ ก็ใช้ปีกสกายเปียเนี่ย12 อันนะครับ แล้วก็หนังอีก 10 อัน จะบอก damage ให้กับเราเนี่ย 30% นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาตีบวกนะครับ ก็มา test damage เบื้องต้นกันก่อนเลยดีกว่า มาร์ทของผมเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับทุกคน damage ที่ได้เนี่ยก็เลยจะน้อยตามไปด้วย แต่มาร์ทตรงนี้เนี่ยจะเป็นมาร์ทที่อิง damage เบื้องต้นจริง ๆ เลยนะครับ นับจากที่เราเนี่ย โอ้โห เสียงรถ โอ้โห เสียงรถโคตรดังเลยว่ะ โคตรเบื่อเลย โอเคครับทุกคนต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็คือมันจะเป็นมาร์ทที่สามารถใช้ skill ได้2 skill พอดีเลยนะครับ คือเลยมานิดหน่อยอะ่ะ <laughs> ก็คือจะเป็น damage แบบพื้นฐานแบบพื้นฐานจริง ๆ เลยนะครับ ที่ดาบเล่มนี้เนี่ยจะสามารถทำได้เนาะ ถ้าใครมาร์ทเยอะกว่านี้เนี่ย damage แรงกว่านี้แน่นอนครับ โอเค มาครับเริ่มเลย ตีธรรมดา 900 ครับ skill 1 skill 1,500นะครับ skill 2 skill 2ประมาณ 1,300นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะรวม damage ให้ทุกคนดูนะครับ โดยการตีธรรมดานะครับ แล้วก็ skill 1 skill 2นั่นเองนะครับ โอเคครับมา โอ้ damage 4,300เลยนะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะทุกคนครับ เอาใหม่นะ เมื่อกี้ผมพลาดละ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันตีแรงจัง เพราะว่าผมใส่วาคิรี่ไว้นะครับ เอาใหม่ครับ ตีธรรมดา 800 skill แรก 1,300 skill 2ก็น่าจะ 1,300เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยรวม damage ให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้โห มาเต้ง มาเต้ง มาเต้งนี่ damage ก็เคลื่อนนะครับ แต่ว่าเคลื่อนไม่เยอะครับ หลักสิบเท่านั้น Damage โดยรวมนะครับอยู่ที่ 3,800 นะทุกคน โอเคครับประมาณ 3,800 คราวนี้เดี๋ยวผมเปิดไฮคีครับใส่เครื่องประดับบวก damage ดาบอีก 15% ครับ ตีธรรมดา 1,100 skill แรกครับเอาว้าว skill ที่2 skill ที่2 damage 2,001 ครับคราวนี้ก็ skill แรกครับ skill แรกประมาณ 1,800 โอเคได้เวลารวม damage ครับ รวม damage ได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ 5,100 ครับทุกคนครับ ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันเป็นดาบแบบสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเลยนะครับทุกคนครับ ได้ damage ขนาดนี้เนี่ยมอนโลกหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกเลยแล้วกันนะครับ บวก damage เท่าไหร่ครับเรามาเช็คกัน 30% ครับใช้ของประมาณนี้ ครับเลยครับ มาครับเท่าไหร่ ตีธรรมดา 1,000 ครับ skill 1ครับ skill 1,800 skill 2 skill 2 2,001 ครับมาครับทุกคนเรามารวม damage กัน damage อยู่ที่ประมาณ 4,900 ครับจริงๆก็ ถ้ามาสัก100เนี่ยก็อาจจะ4,000 นะครับน่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ 4,000 ดิน่าจะ 5,000 นะครับทุกคนครับเมื่อกี้ผมพูดผิด โอเคก็เปิดฮาคิเลยครับแล้วก็ใส่เครื่องประดับ มาครับ ตีธรรมดา 1,400 ครับ skill 2เอ้ยไม่ใช่ skill แรกครับ skill แรก 2,400 skill 2 2,800 นะครับ ได้เวลารวม damage ละ มาครับ damage จะเท่าไหร่กันแน่ แต่ผมสังเกตละ skill 2 cooldown ค่อนข้างช้าเลยครับ 6,700 นั่นเองนะทุกคนถ้ามาสัก100ก็อาจจะ 7,000 หรือเปล่าสัก150หรือ300เนี่ย 7-8,000 แน่นอนนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็น damage แบบเบื้องต้นจริงๆเลยก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ย damage ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ ไปครับทุกคนครับคราวนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวัตถุดิบกันครับว่าหาได้จากไหน มันใช้อะไรนะทุกคนผมลืม มันใช้หนังใช่ไหมก็คือหนังกับปีกใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นหนังเนี่ยนะครับเราสามารถหาได้จากโลกที่1โลกที่2โลกที่3นะครับแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าหนังกับเศษเหล็กเนี่ยมันจะ drop จากมอนตัวเดียวกันนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องดูดีๆว่าเราเนี่ยได้หนังหรือเศษเหล็กกันแน่นะโอเคครับเข้าใจตรงกันเนาะ ไปครับถ้าเป็นโลกที่1เนี่ยนะครับหนังเนี่ยจะสามารถหาได้จากเกาะบากี้นะครับมอนในเกาะบากี้สามารถตี drop ได้ทุกตัวเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นโล่ที่2โล่ที่2นะครับสามารถหาได้จากบริเวณหน้าโคลอสเซียมครับ แล้วก็โล่ที่3นะครับจะมี2สถานที่ครับทุกคนครับ สถานที่แรกเลยนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยครับซึ่ง ย้ำนะครับว่ามอนข้างล่างเท่านั้นก็คือมันจะมีอยู่แค่7ตัวครับมีฝั่งนี้4ฝั่งนี้3ไอ้มอนข้างบนเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับย้ำเลยว่าไม่เกี่ยวแนะนำว่าให้ตีแค่ข้างล่างครับ ต่อไปครับก็ จะมี1สถานที่ครับก็คือ บริเวณของเกาะเต่านั่นเองนะครับถ้าเป็นที่เกาะเต่าเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้เลยครับนี่หมู่บ้านผลไม้ครับซึ่งมันก็จะมีหมู่บ้านที่เป็นลักษณะของ ผลไม้แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะครับถ้าเราเปิดไฮคิดูเนี่ยเราจะเจอมอนที่มีชื่อว่า Jungle Pirate นะครับก็คือไอมอนพวกนี้เนี่ยสามารถตี drop ได้ทุกตัวเลยนั่นเองนะครับ นี่บริเวณตรงนี้เลยต่อไปนะครับก็จะเป็นปีกสกายเปียนะทุกคนปีกสกายเปียนี้นะครับก็สามารถหาได้จากโลกหนึ่งนะครับก็มันจะอยู่บริเวณเกาะท้องฟ้านะทุกคนแนะนำนะครับว่าให้ไป เกาะข้างบนเพราะว่าเกาะข้างล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่า drop หรือเปล่าแต่เกาะข้างบนเนี่ย drop ทุกตัวเลยนะทุกคนตั้งแต่ไอบอสไวเปอร์บอสเอเนลเนี่ยครับไอที่แบบมีฮาคิสังเกตเนี่ยก็คือ บนนั้นเนี่ยตี drop ทุกตัวเลยครับทุกคนแนะนำว่าให้ไปตีบนนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว damage แล้วก็ วัตถุดิบที่ผมพาทุกคนไปดูเนี่ยก็พาทุกคนไปดูจนครบแล้วเนาะว่ามันหาได้จากไหนบ้างนะครับใช้เท่าไหร่บวก damage เท่าไหร่นะครับทั้งหมดเนี่ยก็แค่นี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。